ดนตรีขึ้นละดนตรีขึ้นละ
ราชามีพระอาทิตย์อยู่หน้าบ้าน คือแบบจ้าง
ตกเย็นมาก็แบบ จ้างโฟล์กซองมาเล่นตอนกลางคืน ชิลๆ
ทุกคนวันนี้จะมารีวิวบรรยากาศของร้านคาเฟ่แบบคาเฟ่ลับแบบลับจริงๆ แล้วก็ดีจริงๆทุกคนคือแบบบรรยากาศดีมากเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ
แต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นนะนะอ่าแล้วมาพักฟื้นอยู่มหาชัยอ่ะ
ค่ะ
แกก็มาหาผมนะ
อ๋อ
ก็มาสองคนคุณสองคนผมเมียละพูดง่ายๆ
อ่า ค่ะ อ่า
แกก็บอกว่า อ่ะเอากันตรงๆเลยนะ ไปสร้างคาเฟ่ให้หน่อย
อืม
เธอเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ
เกรงใจ ไม่ยอมเอาตังค์
คาเฟ่ลับจริงๆ
วันงานอะเชื่อไหมว่า เขาวันงานที่กินที่อะไรกันอะ
ดูทางเข้า อ่ะ
เขาก็ไอ้นี่ให้เราตั้งหลายแก้วด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Labella Cafe นะคะทุกคนเป็นคาเฟ่ลับจริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าเห็นจากทางเข้าเมื่อกี้ใช่ไหมก็จะค่อนข้างที่จะแบบอ๋อมีคาเฟ่จริงๆหรอนะคะก็ตรงนี้นะคะทุกคนเป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนเลยค่ะทุกคนและบรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะสำหรับ vlog vlog นี้ที่เราจะพาทุกคนมานะคะเป็น vlog ที่แบบไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันค่ะทุกคนพอดีว่ามาไหว้พระแล้วก็เลยแบบ อ่าแวะคาเฟ่ซะหน่อยเพราะว่าคาเฟ่คาเฟ่นี้นะคะเป็นคาเฟ่ที่เพื่อนนะคะใช้จัดงานแต่งงานแล้วทีนี้บรรยากาศมันดีมากแต่ว่าอยากจะพามาดูบรรยากาศในวันที่คือไม่ได้ใช้สถานที่ในการจัดงานแต่งงานน่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบเครื่องดื่มอาหารที่เป็นขนมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันอร่อยอะทุกคนแล้วเจ้าของร้านคือแบบเป็นกันเองมากพี่เจ้าของร้านเขาจะดูแลร้านเองเพราะฉะนั้นบรรยากาศมันก็เลยรู้สึกรู้สึกแบบเหมือนเป็นครอบครัวอะทุกคนไม่ได้แบบเป็นเชิงธุรกิจเกินไปอะคือเขาไม่ได้เน้นเชิงธุรกิจอะทุกคนเขาจะเน้นแบบบรรยากาศแบบเหมือนทำแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอย่างร้านเขาก็จะแบบเน้นแบบ ตกแต่งภายในเองอะไรอย่างเงี้ยจ้างช่างมาแต่ก็ยัง control เองหมดนะคะข้างนอกค่ะทุกคนตรงนั้นเห็นไหมนี่ลานตรงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบคือรับลมอะสำหรับใครที่ชอบนั่งแบบข้างนอกนะคะนี่ตรงนี้เขาก็จะเน้นแบบไม่ได้แออัดมากไม่ได้เป็นเชิงแบบธุรกิจมากนะคะเป็นเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่า เออ เราแบบชิลๆอยู่บ้านเรา แล้วก็ตรงนี้เป็นสวนหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ พาเพื่อนมานั่งเล่นแบบกินขนมกัน กินกาแฟ ดื่มชากันอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นที่ในการสั่งอาหารเครื่องดื่มนะคะ สำหรับใครที่สั่งอาหารเครื่องดื่มก็คือเข้ามาตรงจุดตรงนี้เลยนะคะ มีจุดเดียวค่ะ แล้วพี่เขาก็จะทำเองด้วยนะคะ นี่ขนมอร่อยค่ะทุกคนแนะนำ แล้วก็เครื่องดื่มอร่อย คือแบบดีทุกคนต้องลองมานะคะ นี่บรรยากาศดีค่ะ ก็จะมีหลายโซนด้วยนะ นี่ดูสถานที่ที่พี่เขาใช้ตกแต่งนะคะ เออ ไม่ใช่สถานที่ เรียกว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็จะเลือกเองนะคะ แต่ละมุม มุมถ่ายรูปคือเยอะจริงๆ แต่เรามาวันนี้คือแบบเหนื่อยล้าแล้วไง ก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่นะคะ นี่บรรยากาศนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอกนะ นี่จะเป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะทุกคน ออกมาคือลมเย็นดีมากๆเลยนะ ตอนนี้คือประมาณสี่โมงครึ่งค่ะ สี่โมงครึ่งคือ สิบหกจุดสามศูนย์ นะ ไม่ใช่ สิบจุดสามศูนย์ นะ เออ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเย็นชิลๆนะคะ นี่ มองน้ำไป เราเป็นคนที่ปกติแล้วกลัวน้ำนะ แต่มาที่นี่แบบ เออ นั่งมองน้ำได้แบบชิลๆ รู้สึกสบายใจอะ นี่นะคะ พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกดินแล้ว มุมถ่ายรูปตรงนั้นลงไปข้างล่างได้นะ แต่เราไม่ลงไปนะ เพราะเรากลัวน้ำ ตรงนั้นนะคะ เขาจะจัดแบบ เออ ที่ถ่ายรูปแบบ เออ ถ่ายออกมาแล้วสวยอะ ไปส่องใน ไอ จี ดูได้นะคะ คนถ่ายออกมาแล้วรู้สึกว่าแบบ เออ มันสวยอะ นี่ก็เลือกมุมได้เลยนะคะ ชิลมากจริงๆ พี่เขาแบบ คือไม่ได้เน้นแบบว่า เออ ต้องแบบ เออ ขายของ ขายของอย่างเดียวอะไรเงี้ย คือตรงนั้นก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เป็นข้างใน ข้างบนก็ขึ้นไปได้นะ นี่นะคะ บรรยากาศที่นั่งก็จะจัดแบบห่างๆกันนิดนึงแหละนะคะ คนก็เริ่มมีทยอยมาจริงๆ พี่เขาปิดสี่โมงเย็นนะ ถ้าป้ายข้างหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ แต่ว่าตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วคนก็ยังทยอยมาได้ พี่เขาก็ไม่ได้ไล่แขกนะจ๊ะ แบบยังเวลคัม คือแบบอารมณ์เหมือนก็อยู่บ้านน่ะ แบบเหมือนต้อนรับแขกเพื่อนมาอะไรอย่างนี้นะคะ ขึ้นมาข้างบนสำหรับใครที่อยากจะขึ้นมาแบบรับลมคุยธุรกิจแบบคุยงานหาสถานที่พักผ่อนแบบชิลๆ คือมันไม่แออัดไง ตอนนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะทุกคนนี่ ดูแบบร้านแบบอินดี้มากขอบอก นี่นะคะ ขนมเราก็เริ่มจะมาแล้วนะคะ แล้วเราจะลงไปกินขนมกันนะคะ ขนมน้ำเรามาแล้ว นี่ขอถ่ายข้างบนให้ทุกคนได้ดูก่อน ดีบรรยากาศดีค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่สั่งขนมที่เราสั่งเมื่อกี้นะคะ นี่ ตรงบ้านข้างในนั้น นี่นะคะ เมื่อกี้มีคนอยู่ไง เราก็เลยไม่ได้เข้ามา ตอนนี้น้องๆเขาออกไปแล้วนะคะ เราก็เลยเข้ามาถ่ายบรรยากาศให้ดูข้างใน นั่งฟังเพลงชิลๆ ในร้านก็จะเปิดทั้งเพลงสากลแล้วก็เพลงไทยค่ะ
เดี๋ยวว่ากันก็เดี๋ยวดูก่อน แต่ว่าสุดท้ายเลยแกก็บอกว่า แกไว้ใจเออพูดอย่างนี้ เราก็ไม่รู้จะพูด
อืมอืม
พี่เขาจ้างโฟล์กซองมาจริงๆเหรอ <laughs>
ชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา
แต่ถ่ายออกมาแล้วสวยเนาะแสง
สวย
ต้องเจอกับสายตา
สวยอะ
จ้างมาออดิชั่น
ยังจากกันอยู่
หนาวอ่ะ กิน
บรรยากาศได้เนาะ
ขายพร้อมก่อน ยังไม่พร้อมในประการทั้งปวงเพราะว่าสมาชิกลูกก็ยังไม่พร้อม
นี่จะกลับแล้วครับ
ใช่ เดี๋ยวต้องกลับกรุงเทพ
ขอให้ฉันได้ลองนั้นดี
เอาจริงนะ
มันคงไม่แฟร์
เคยหนัก
เธอเรื่องของเขา จะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ
เพื่อนน่ารัก
เพราะหนู
เพราะ
ทานเบียร์ทีนี้มันไม่มีเวลาเว้ยพี่วันนี้ขายเสร็จพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ก็ต้องไปอ่ะก็ยัง
ก็ก็แบบ
โปรเจกต์นู้นก็ยังมียังปิดไม่ใช่
ใช่ยังใช่แล้วเดี๋ยวว่าเนี่ยจะไปเที่ยวแล้วอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ ก็พี่ปิ้งไส้กรอกกินกันนะนั่งกันกินเบียร์กันนะตอนกลางคืนนะโอ้โหน้องอีฟ
นี่จัดทุกอาทิตย์ไหมเนี่ย
ต้องมาเลย จะจะไปไหนวะขายกาแฟเสร็จก็เหนื่อยแล้วพี่ก็ไม่ไปไหนแล้วพี่ก็นั่งแม่งอยู่ตรงเนี้ย มาเรา
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
<laughs>
อาทิตย์หน้ามีไหมล่ะ เฮ้ยอาทิตย์หน้าเรายังไม่รู้เนาะว่าเราจะไปน่านไหม
แหม
เออ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า